เดี๋ยวผมจะทดลองใช้อินเวอร์เตอร์ตัวเนี้ยเปิดพัดลมฮาตาริที่เป็นพัดลมบ้านดูนะครับว่าจะสามารถเปิดได้ไหมโอเคมา 1 2เนี่ยครับทุกคน สามารถเปิดพัดลมได้นะครับทุกคน เห็นไหมเย็นเลยนะครับเนี่ยสามารถเปิดพัดลมได้เลยนะครับถ้ามันสามารถเปิดพัดลมได้แบบนี้มันก็จะเหมาะมากครับผมกับบ้านที่ไฟดับบ่อยๆนะครับถ้าหากไฟที่บ้านเราดับเนี่ยเราสามารถใช้ตัวนี้มาแปลงไฟเป็นไฟบ้านได้นะครับทุกคนก็จะแปลงไฟจากแบตเตอรี่ที่เป็นประเภทมากิต้าแบบนี้นะครับแบตเตอรี่ประเภทแบบนี้มันจะเป็นแบตเตอรี่ของสว่านนะครับทุกคนเราก็สามารถแปลงไฟจากแบตเตอรี่แบบนี้ให้มาเป็นไฟบ้าน220โวลต์ให้เราใช้งานได้นะครับทุกคนลักษณะการใช้งานก็จะเป็นแบบนี้นะครับเราก็มาใส่แบบนี้เลยนะนี่นะฮะตรงนี้ก็จะมีหน้าจอแสดงสถานะบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับที่เสียบตรงนี้จะเป็นแบบ3ตานะตรงนี้ก็จะมีที่เสียบ USB มีมาให้2จุดนะครับตรงนี้จะเป็นที่เสียบ Type C นะครับสามารถเอาไว้ชาร์จมือถือได้นะครับทุกคนตรงนี้ก็จะมีสวิตช์เปิดปิดนะครับเราสามารถเปิดปิดผ่านตรงนี้ได้เลยนะตรงนี้จะเป็น gen ใหม่นะถ้าเป็น gen เก่ามันจะไม่สามารถเปิดพัดลมได้นะครับทุกคน gen เก่ามันจะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือ gen ใหม่นะถ้าอยากจะซื้อจริงๆผมแนะนำตัว gen ใหม่นะครับตัว gen ใหม่จะใช้งานได้หลากหลายมากถ้าเป็น gen เก่าเนี่ยมันจะไม่สามารถเปิดพัดลมได้นะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง item ที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นสายแคมปิ้งสายตกปลาหรือว่าสายนอนทุ่งนาเราสามารถเอาไปใช้งานได้นะครับทำเป็น power bank ก็ได้นะครับทุกคนใช้เปิดพัดลมได้ใช้งานกับเครื่องปริ้นได้นะครับก็ถ้าใครที่สนใจอินเวอร์เตอร์ที่สามารถแปลงไฟให้มาเป็นไฟบ้านแบบพกพาแบบนี้พิกัดอยู่ข้างล่างนะครับกดสั่งที่ตะกร้าตรงนี้และเลือกเป็นเก็บปลายทางได้เลยครับผม